สวัสดีครับ คลิปนี้ เทพพระสยามขอนำเสนอ พระปิดตาหลวงพ่อโต วัดเนินชลบุรีครับ ประวัติหลวงพ่อโต วัดเนินชลบุรี เกิดปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่สาม เกิดที่ จังหวัด เพชรบุรี การต่อมาครอบครัวได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ ห้วยละมุด จังหวัดชลบุรี มีอาชีพปาดตาลและทำน้ำตาลมะพร้าว อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบสี่ ปีที่วัดเนิน ในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระอมตะ เถระพระองค์ที่สาม แห่งชลบุรี ต่อจากหลวงพ่อแก้วและหลวงพ่อผู้วัดนอก ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคต้น หลวงพ่อโตวัดเนิน เป็นเสาหลักแห่งคณะสงฆ์ เผยแผ่พระพุทธศาสนา พัฒนาเรื่องการศึกษา แก่กุลบุตรกุลธิดาเรื่อยมา จนมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่ห้า สิริรวมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี พระที่พระองค์สร้าง น้อยมาก ปัจจุบันจะหาชมองค์จริงอย่างนี้ได้ยาก สำหรับพระปิดตาชลบุรีทุกเกจิอาจารย์ เป็นที่ประจักษ์แก่นักเล่นพระทั่วไป พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย อำนาจบารมี เมตตามหานิยมสูงส่ง ใครได้ไว้บูชาจะเป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ จะมีโชคลาภ ทำมาค้าขายคล่อง พบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อย่างดียิ่ง ชมภาพครับ องค์นี้ เป็นพระปิดตา พิมพ์เข่ายก เนื้อกะลาครับ จุดสังเกต พระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนิน คือ เข่า ซ้าย จะสูงกว่าเข่าขวามากครับ เห็นไหมครับ เข่าซ้ายสูงกว่าเข่าขวา ด้านหลังจะนูนทุกองค์ครับ ไม่มีหลังแบบไม่มี หลังอย่างอื่นนะครับไม่มียัน หลังจะนูนเป็น หลังเต่าครับทุกองค์ องค์นี้เนื้อกะลาครับ เห็นไหมครับ เข่าขวา จะสูงกว่าเข่าซ้าย สูงมากครับ ทุกองค์นะครับ องค์ต่อไป เป็นพิมพ์เข่ายกเหมือนกันครับ เข่าซ้าย จะสูงกว่าเข่าขวาครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ จะมีอยู่สองสีแค่นี้ครับ คือเนื้อกะลาและเนื้อดำครับ ชมข้างหลังครับ ข้างหลังนูนทุกองค์ครับ นูนทุกองค์ครับ องค์นี้พิมพ์แข้งขีด เข่าขวาเข่าซ้าย จะสูงกว่าเข่าขวาครับ ชมข้างหลังครับข้างหลังนูนทุกองค์นะครับ นูนเป็นหลังเต่าครับ ช่วยกด ถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ